เราไม่สามารถยึดใครคนหนึ่งอยู่ในชีวิตเราได้ตลอดชีวิตใครสักคนหนึ่งต้องออกไปจากชีวิตเราแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบทำไมเขาต้องออกไปเราเสียอกเสียใจมากเลย ถ้าเราทุกข์อยู่กับตรงนั้นให้เราทำความเข้าใจใหม่ว่าเฮ้ยวันนี้คนเรา มีพบมีภาคมีจากมีเจอเราไม่สามารถยึดใครคนหนึ่งอยู่ในชีวิตเราได้ตลอดชีวิต มีสุข วันหนึ่งความสุขมันก็ต้องแตกโผหรือไม่คุณไม่สามารถที่จะเฮ้ยโอ้โหดีใจจังเลยได้ของพอคุณได้ของสักพักหนึ่งความดีใจนี้มันก็จะหายไปอยู่ดีนึกออกปะมันไม่เกิดมีดับ มีหลับมีตื่น มันเป็นเรื่องปกติมากความทุกข์มันก็มีวันมาลายหายไปแต่คุณยึดมันเนี่ย คุณเข้าใจใช่ปะคุณยึดที่จะให้มันอยู่กับคุณคุณก็เลยทำให้สุขภาพคุณและการดึงดูดของคุณมันเป็นไปในทางที่คุณโฟกัส หนูพยายามที่จะคิดดีคิดบวกนะคะ จริงๆการคิดดีคิดบวกไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่เพราะเราเลือกจะกำ กำสิ่งที่เราฝึกมันมานานกำความทุกข์มานาน มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าการทำความสุขมันยากกว่าจริงๆแล้วไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อม ถ้าหนูฝึกซ้อมด้านดีมากขึ้นหนูเริ่มเติมความคิดที่ดีมากขึ้นหนูเริ่มสร้างความรู้สึกที่ดีมากขึ้นไอ้ภูมิต้านทานเนี้ยมันจะไปหล่อหลอมแล้วสร้างคุณให้เป็นคนใหม่ตลอดสามสิบกว่าปีครูไม่เคยมีความสุขนะแต่ตลอดเจ็ดปีนี้มันมีความสุขมากกว่าสามสิบสามปีที่เคยเกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะ และมันดีวันดีคืนด้วย ต่อให้คนมายืนด่าเราตรงนี้ก็แล้วไง ก็แล้วไงต่อให้ใครเข้าใจผิดเราก็แล้วไงต่อให้ใครเอาคนของเราไปก็แล้วไง ตราบใดที่เรามีเราการสร้างจะเกิดขึ้นเสมอนี่คือข้อที่สองค่ะโปรดจำไว้เสมอค่ะเซลล์ของคุณสร้างเซลล์เสมอร่างกายของคุณยังทำงานเพื่อคุณเสมอ สุขภาพคุณดีขึ้นเพราะมันเกิดจากการสร้างถ้าวันนี้คุณรู้ว่าตัวคุณไม่ได้กินของที่ดีเข้าไปมันก็สร้างเหมือนกันแต่มันสร้างสิ่งที่แย่ในชีวิตของคุณ